Laˇ tsuhˇ g'uiˬ suhˍ maˍ laˇ ve mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo. Yaꞈ nyi awˬ hk'e shehˆ moˍ te leh nawˉ awˬ hk'aw lo e tuˬ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw. อ่าวนาง k'oˆ kuiˬ chi mehˍ le, อ่าวนาง k'oˆ kuiˬ. จริงเหรอ เอาขนมเผื่อแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ mehˍ le, สวัสดีครับ mehˍ le. Haw lo k'awꞈ chi chi k'ai mehˍ le chaw.
แม่นหมู่เฮาอ่ะ
ดาราเกาหลีค่ะ
อยู่กับบอมครับ
สบายเนาะ สบาย
มันพอดี
ครบยัง ครบยัง
ลำสองครับ พี่เข้ามา
เหลือหลายคนอยู่ป่ะ นู่น อาจารย์นี่คอมพิวมาด้วย
ปล่อยมันเถอะ ปล่อยมันเถอะ
โอ้ หลายคนเลย หลายคนอยู่นู่น
เป็นไง เป็นรอแล้ว ไปเลย
อบป่าหนึ่งคน ที่เหลือเป็นอบหมด
อบ อบ อุดเหรอ
ปรบมือ
มาม่าถ่ายเลย ถ่ายไวๆ นี่
ใช่ เท้าพี่เนี่ย เดี๋ยวของเราเป็นลำ 14 นะคะ เรือสิริธรลำ 14 นะ เนี่ยค่ะ ลำกลางเนี่ยค่ะ ลำ 14
Latsuh g'uiˬ chehˇ ve yoˬ le. อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ teˇ hk'aˇ chehˇ ve. Oˇ, awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ le.
ที่เข้าห้องน้ำอ่ะ
Awˬ hk'aw loꞈ e ve, awˬ hk'aw loꞈ e ve.
แต่ว่าจะขึ้นไปทางกลางก็ได้ลำสองค่ะ ลำสองขึ้นก่อนเลยก็ได้ค่ะ ลำสองขึ้นเลยค่ะ ลำกลางค่ะ มันย้อน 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 รองเท้า
Oˇ, iˉ kaˆ kaꞈ teˇ taw g'a juˇ loꞈ e laˇ mehˍ le. Oˇ, wow. Latsuh heh dawꞈ mehˍ teˇ hpaˍ Latsuh. Iˉ kaˆ nehˆ awˬ le, iˉ kaˆ nehˆ awˬ mehˍ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ g'a nehˆ awˬ mehˍ le. เหยียบแล้วครับ น้ำทะเล
มาถึงละ มาถึงเหยียบทะเล
เหยียบเลย โอ้ย โอ้ย Shehˆ moˍ te ve le, ngaˬ hui shehˆ moˍ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le. Guiˇ kuiˬ daꞈ law le chaw hpawˇ.
ไหน ไหน ไหน
ดูขาหมู
โชว์อ่ะ อะไร
อะไร เอาว่าเปิดเปียะ เปียะอยู่ฮะ
ช่างมัน เดี๋ยวจึงได้ลง
อ๋อ ไปได้ขึ้นละ ต่ำ
<laughs>
มันตัวต่ำอะ มัน
อาจารย์ไปก่อนเลย
อุ้มหลังบอ
ไปเลยครับ เวลาขึ้นมัน
อ้าว ไปหมดละ อ้าว ไปหมดละ โอ้
ไปครับ ไปก่อน ไปก่อน ผู้หญิง ลากสาย
ล้างทรายที่เท้ารองเท้าเหรอ
โอเค โอเค
ล้างทรายที่รองเท้า
ว่าแล้วยังบ่ตันจบกำ
ก็เป็นห่วงคนนะ พี่พึ่งเมาแล้ว
Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chehˇ mehˍ le nyi lehˬ, Latsuh g'uiˬ guiˇ toˇ e mehˍ. A yiˇ maˇ te-o. สุภาพสตรี
อันนี้ก็
ยังไง
ฮะ เราต้องดูแลเขาอะ
เขาจะดูแลเรา
44 คนไง 44 44 44
Awˬ hoˉ mehˍ le, awˬ hoˉ หัวหน้าผม
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อ่าวนาง และเราก็จะไปทะเล ไปเกาะพีพีดอนนะครับ ไปเกาะหลายเกาะ
พีพี
ประมาณหกเกาะ
อยู่บ้านก็เกาะเมีย มานี่เกาะพีพี อยู่บ้านเกาะเมีย วันนี้อยู่เกาะพีพีว่ะ เย่เย่ โอ้โห อุ้ย เลย
ใครหิวมียาแจกนะเจ้า ยา
แล้วที่นั่งในไม่มีควัน ไม่ เดี๋ยวนี้มันเสียงดังนะครับ
ทีนี้ถ่ายมาหน้าตรงอย่างนี้หน่อยสิ สวยเลย พี่อย่าเพิ่งถ่ายสิ อ้าว ใครอยากเข้าสวยก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
Live …สด
นี่นะครับ ทะเล มาหารูปตัวเก่ามาได้นะ Teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ moˍ yoˬ mehˍ le. Mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, คนนั่งเนี่ย
เอาเลยฮะ
ไม่มีคนนั่งก็เรานั่งเลย ดูสลายยูโพ
สัมภาษณ์ไหม
สลายยูโพพูดภาษากะเหรี่ยงหน่อย
เอาบัวจ้า
ตอนนี้คนดูกี่คนแล้ว
น่าจะมีอยู่
ช่วยกันแชร์ไปนะครับ ช่วยกันแชร์ไปนะครับ กดไลค์กดแชร์
มี แต่มีไม่รู้ เพราะว่าไม่เห็นไง ไม่เห็นว่ามีกี่คน Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a chehˇ k'ai mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Latsuh g'uiˬ htawnˍ maˍ laˇ ve, Latsuh g'uiˬ. Saˍ laꞈ lonˉ yuˬ hpo yawˇ yaˇ chaw le. Saˍ laꞈ lonˉ yuˬ hpo chaw yawˇ oˇ ve ประทีปของไทย k'oˆ ve ผู้จัดการ ผู้อำนวยการ
ลดตำแหน่ง
ผู้จัดการเลย ผู้อำนวยการเลย Awˬ hoˉ yoˬ mehˍ le.
34
Saˍ laꞈ
38
39 40
41
42 42 ครับ
Chi hk'e ceˇ caˬ saˍ laꞈ
มี 44 ไม่ใช่เหรอ
Nyi ve le. อ่าวนางนะครับ อยู่อ่าวนาง จะไปอะไรนะ ไปที่ไหนวะ เกาะพีพี
เกาะพีพีก่อนใช่ไหมครับ
เกาะพีพีเหรอ เกาะพีพี Chi hk'e ha lehˬ bon hkawˇ hpawˇ ve saˍ laꞈ yoˬ le. Shehˍ hpaˇ kaꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ. Saˍ laꞈ Laˇ huˍ paˍ, Laˇ huˍ hk'a geh ve.
พูดภาษา
Saˍ laꞈ สุข
ครับ
ปากกยอ
Awˬ bon a jaˇ.
พูดปากกยอละ
G'awˬ laˇ g'e, pehˬ laˇ ha loꞈ k'aweh leuˉ pawˍ lehˬ nawˬ.
กระบี่ ใช่ไหม กระบี่เลย จังหวัดกระบี่ ถอยครับ ถอย เดินหน้าแล้วถอยครับ ไป โอ้ Yaˇ miˇ aˉ chaw kaꞈ peh jaˇ mehˍ le. Kanˉ te paˍ teˇ ha hpaˆ ve yoˬ.
ไอ้แต่ตัวมันเต้นกล้องหลังอะ ไม่หันไปเต้นกล้องหน้า เอาว่ามาหัน ชัดขึ้นละ
Caˉ hkeh caˇ k'o k'o chehˇ ve le. Oˇ, teˇ taw taw lo la lo mehˍ le.
45 นาที
45 นาที Awˬ baˬ hpawˇ te leh awˬ hk'aw lo 45 miˬ
ครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่เกาะ เกาะอะไรนะ
พีพี เกาะพีพี
เกาะพีพี
นะครับ ไปครั้งแรกในชีวิตนะครับ ได้เห็นแต่ภาพ ได้ยินแต่ชื่อนะครับ วันนี้เราจะไปถึงที่นะครับ เกาะพีพีนะครับ นี่คืออาจารย์แดน ไอ้มิตร
ครับ
ไอ้เด่น
ครับ ไอ้แม็ก ตุกเกาไทยไม่ต้องพูดอ่ะ มาถ่ายมาตั้ง
จำชื่อ จำชื่อ
เอาละครับ แข่งกันไลฟ์ครับ ดูครับ ดูพวกผู้ติดตามใครจะ
ดูดิ ดูดิ
ยอดคนดู
ครับ ดู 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 Hk'aˬ ma laˇ chehˇ ve le.
จริงๆ มันต้องใส่กันนะ
ต้องใส่
ใส่ก็ได้
ใส่ละ
ตอนดำน้ำอ่ะ
Iˉ mehˍ. Maˇ mawˬ k'o k'oˆ laˇ mehˍ le, maˇ mawˬ k'o k'oˆ laˇ mehˍ. Mawˬ k'o hk'e te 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 nyi laˇ. Mawˬ chehˇ kaˇ chehˇ la k'o te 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 peuˬ nyiˉ taˍ laˇ mehˍ le. Te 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 le. Teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a keu laˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi hk'e Latsuh g'uiˬ suhˍ g'uiˬ laˇ chehˇ ve mehˍ, Latsuh g'uiˬ le. จังหวัดกระบี่ chehˇ ve จังหวัดกระบี่ le, เกาะพีพี k'oˆ kaꞈ.
45 miˬ niꞈ g'a juˇ k'ai teˇ mehˍ le chaw. Chi hpawˇ hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kanˉ te paˍ htaꞈ le, Liꞈ hpu hiˉ yaˇ, Liꞈ hpu hiˉ kanˉ hiˉ leh awˬ hk'e geuˆ la ve awˬ g'aˇ k'awꞈ, แบตเตอรี่ k'awꞈ chaˇ la ve le, แบตเตอรี่ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ ve. Kaˇ naˍ maˇ kaˇ naˍ, maˇ kaˇ awˬ k'o tcuhˉ k'oˆ laˇ mehˍ le awˬ bon te leh. Te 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 k'o teˇ k'o kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ,
geh jaˇ lo mehˍ,
geh jaˇ lo mehˍ, geh jaˇ lo mehˍ.
โอ้ แมงกะพรุน แมงกะพรุนไปละ แมงกะพรุนไปละ ใหญ่ขนาดนี้ แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
เนี่ย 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 แมงกะพรุน เนี่ย
หนึ่ง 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 แต่เขาว่าอย่าหันอยู่
โอ้โห มีอะไรอันนั้นเนี่ย โอ้ เยอะขนาดแมงกะพรุน แมงกะพรุนเยอะขนาด
ขาวนี่เหรอ A lo geh lo mehˍ le, a lo k'o chi teˇ caꞈ teˇ pawˆ nyi le.
โอ้ เยอะขนาดเลย เล่นน้ำก็ได้แล้วก็
Kaˇ chehˇ shehˍ k'o te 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 nyiˇ taˇ la chehˇ mehˍ, maˇ kaˇ k'o, maˇ tawˍ le. Kaˇ chehˇ k'o, เทศนา เรื่องจริง เทศนา เกาะพีพี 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 k'oˆ kaꞈ loꞈ e chehˇ ve จังหวัด Latsuh kaꞈ lehˉ lo la ve, kaˇ na kaˇ na. We are going to เกาะพีพี today.
เรือไม้น่ะ
เรือไม้น่ะ
อ๋อ
เป็นเรือประมงเนาะ
Teˇ hkui teˇ chiˉ maˇ cawˬ te leh, maˇ k'awꞈ htaꞈ mawˬ laˇ mehˍ.